insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News โรมร้องยกเลิกพรกฉุกเฉิน เหลือแค่การเอาไว้จัดการกับผู้ชุมนุมที่ต่อต้านรัฐบาล ไม่มีเหตุผลใดอีกแล้วที่จะต้องคงอำนาจ วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าผู้สื่อข่าวรายงานว่า รังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อ และโฆษกพรรคก้าวไกล กล่าวว่า รัฐบาลได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักร ตามพรกการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามโดยข้ออ้างว่าเพื่อควบคุมการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และต่ออายุมันออกมาอีก สิบแปด ครั้ง จนถึงณวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเวลาผ่านมาแล้วถึง สอง ปี สอง เดือน ยี่สิบ วัน ในขณะที่มองดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า ณ ปัจจุบัน จำนวนผู้ติดเชื้อรายวันมีแนวโน้มลดลง เหลือหลักพันต้นๆ ทุกจังหวัดทั่วประเทศถูกปรับสถานะเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูง สีเหลือง พื้นที่เฝ้าระวัง สีเขียว และพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยว สีฟ้ากันหมดแล้ว สถานศึกษา สถานบันเทิง สถานประกอบการให้บริการต่างๆ กลับมาเปิดทำการได้แล้วเริ่มเปิดรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ รวมถึงเริ่มมีการเตรียมการประกาศให้โควิด สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่นในไม่ช้า ซึ่งหากจะยังต้องมีมาตรการใดๆรองรับ ก็สามารถทำได้ผ่านการใช้กฎหมายปกติ คือพรบโรคติดต่อ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มากไปกว่านั้น คือประชาชนทั่วไปได้เรียนรู้ที่จะป้องกันตัว สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือ และตรวจโรคเมื่อมีความเสี่ยงกันเป็นอย่างดีแล้ว กลายเป็นว่าตอนนี้พรกฉุกเฉินมีที่ทางของมันจริงๆเหลือแค่การเอาไว้จัดการกับผู้ชุมนุมที่ต่อต้านรัฐบาล อย่างการชุมนุมที่แยกดินแดงเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ก็ถูกตำรวจเอามาอ้างเพื่อสลายการชุมนุมและจับกุมดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมอีกครั้ง กับอีกอย่างคือเอาไว้ป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่ต้องรับผิดชอบจากการใช้อำนาจใช้กำลังอาวุธโดยอ้างพรกนี้ รังสิมันต์ระบุอีกว่าจากข้อมูลของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนรวบรวมตั้งแต่วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการดำเนินคดีทางการเมืองโดยอ้างพรกฉุกเฉินถึง หกร้อยสามสิบเอ็ด คดี มีผู้ถูกดำเนินคดีถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง คน แต่ส่วนใหญ่พบว่าศาลยกฟ้องหรืออัยการสั่งไม่ฟ้อง แสดงให้เห็นว่าฝ่ายรัฐบาลจงใจใช้พรกนี้เพื่อหาเรื่องกลั่นแกล้งสร้างความเดือดร้อนต่อประชาชนฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นเอง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาชาติธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ